วิธีตั้งมือรับนะครับกับเศรษฐกิจปีหน้านะครับปี 2569 นะครับผมจาก แหล่งข่าวหลายๆ คนวิเคราะห์ออกมาเป็นเอกฉันท์เลยพ่อแม่พี่น้องหลายๆ นักวิเคราะห์นะครับบ่ว่าสิเป็นสถาบันการเงินนักวิเคราะห์เกี่ยวกับ เรื่องของเศรษฐกิจนะครับปีหน้านี่เศรษฐกิจจะแย่นะครับแย่กว่าโควิด แย่กว่าต้มยำกุ้ง เขาว่าจังสันนะครับผมดังนั้นนะครับเราเกษตรกรนะครับก็ต้องตั้งมือตั้งรับพ่อแม่พี่น้อง หาแนววิธีที่เฮาสิอยู่รอดนะครับต้องบอกว่าจังสันนะครับผมสำหรับเกษตรกรนะครับต้องเผื่อใจไว้นำเรื่องของ ราคานะราคาที่มันบ่ได้ตามที่เฮาคิดนะครับดังนั้นนะครับสิ่งที่เฮาสิเฮ็ดได้ในการที่เฮา สิอยู่รอดนะครับในการที่เศรษฐกิจย่ำแย่แบบนี้พ่อแม่พี่น้องก็คือว่าเฮาต้องมีรายได้หลายทางนะครับอย่าเฮ็ดแต่อย่างเดียวนะครับบ่แม่นว่าเฮ็ดเกษตรก็เฮ็ดเกษตรอย่างเดียวบ่ได้พ่อแม่พี่น้องทุกมื้อนี้เนื่องจากว่าเรื่องของเศรษฐกิจนะครับเศรษฐกิจเข้ามามีส่วนนะครับมีส่วนเฮ็ดให้เฮา ต่อชีวิตประจำวันของเฮานะครับเรื่องของ AI นะครับระบบ AI เทคโนโลยีเกี่ยวกับ AI นี่กระทบหลายคือกันพ่อแม่พี่น้องนะแล้วก็เรื่องของสังคมเรื่องของ สภาพภูมิประเทศโอ้หลายอย่างนะครับสภาพเรื่องของโรคภัยพ่อแม่พี่น้องแล้วก็เรื่องของภัยสงครามนะครับหลากหลาย ปัจจัยนะครับที่สิเข้ามากระทบต่อการดำเนินชีวิตประจำวันของเฮาอย่าคิดว่าโอ้เขารบกันอยู่พุ่นบ่เกี่ยวกับเฮาทุกวันนี้มันเชื่อมต่อถึงกันเนาะพ่อแม่พี่น้องดังนั้น วิธีการที่เฮาสิ เฮ็ด ในการแก้ไขนะครับในการตั้งมือรับเฮ็ดแบบใดเฮาถึงจะอยู่รอดกับมื้อนี้ผมสิมาพูดถึง การเพิ่มรายได้หลายทางนะครับผมการเพิ่มรายได้หลายทางอย่างเฮาเป็นเกษตรกรนี่เราจะไม่ทำเชิงเดี่ยวพ่อแม่พี่น้องเฮาสิเฮ็ดเป็นเกษตรผสมผสานคือผมว่านะครับรายได้หลายทาง ปลูกหลายอย่างพ่อแม่พี่น้องเนาะค่อยๆปลูกเริ่มจากปลูกอยู่ปลูกกินก่อนพ่อแม่พี่น้องปลูกอยู่ปลูกกินซะก่อนเอาตัวรอดซะก่อนนะครับถึงไปพูดถึงเรื่องของว่าเอาไปค้ำไปขายนะครับให้มันเป็นเชิงธุรกิจ ดังนั้นนะครับผมเฮาก็ถ้าเราอยู่รอดในการที่เราใช้ชีวิตประจำวันได้ หมายถึงว่าเฮามีอยู่มีกิน3มื้อเช้าเที่ยงเย็นนะครับเฮาก็สิสามารถคิดต่อพัฒนาต่อยอดได้เองนะครับสำหรับ การที่เฮาเฮ็ดเกษตรผสมผสาน การเฮ็ดเกษตรผสมผสานนะครับไม่ทำให้รวย ผมคิดว่าบ่เฮ็ดให้รวยดอกพ่อแม่พี่น้องแต่ว่านะครับโอกาสยากค่อนข้าง ต้องบอกว่าค่อนข้างยากอยู่ เพราะว่ามันถูกจำกัดด้วยเรื่องของพื้นที่นำนะครับผมพื้นที่ก็ถูกจำกัดนะครับผมเรื่องของสภาพภูมิอากาศนะครับเรื่องของโรคภัยนะครับผมเรื่องของ ดินเนาะบางดินแต่ละพื้นที่มันบ่เท่ากันนะครับดังนั้นตัวแปรนี่มันก็สำคัญคือกันมันต้องใช้ระยะเวลาเนาะต้องใช้